สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่างเชื่อม หายไปนานนะ นานมาก
นาน นานกว่ารอวัคซีนนะ
นานกว่ารอวัคซีน
1 ปีเต็ม
นานกว่ารอวัคซีนก็คือช่างเชื่อมนะคะ แต่ชาวช่องเราก็ยังรออยู่
ใช่ ใช
ตอน่นี้ชาวช่องเราเป็นสภาพคือ
เป็นหินไปแล้
เป็นเพราะว่ารอนานมากนะคะ
ว
ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้ววันนี้การกลับมาในครั้งนี้นะคะ พิเศษก็จะมี co-host ด้วย ขอต้อนรับพี่พงษ์ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่พงษ์ก็จะมาช่วยพี่ฟ้าในการเชื่อมนะคะ
ใช่ ก็เป็นการเดบิวต์วันนี้ก็คือเตรียมพร้อมใส่หน้ากากเชื่อมเต็มที่
มาใน
เชื่อม
ตำแหน่งของ
Assistant Sales Manager คือ
ช่วยขาย
มาช่วยขาย
ใช่เพราะว่านี่คือการขายช่างเชื่อมมันเกิดมาจากการขายและแน่นอนนะคะการกลับมาในวันนี้
ถูกต้อง
ช่างเชื่อมกลับมาได้ เพราะว่ามีสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ใจดีของเราผู้กลับมาทำให้ช่างเชื่อมได้กลับมานะคะ ขอขอบคุณกังนัมคลินิกค่ะ
ใช่
ซึ่งทางกังนัมคลินิกมีหลายสาขามากเลย รู้จักกันดีเพราะมีชื่อเสียงมากนะคะ แต่ว่าที่เด่นที่สุดของเขา
ก็คือการกำจัดขนคือเขาทำได้หลายอย่างแต่ว่าที่เด่นๆเนี่ยคือขน
กำจัดขนเลเซอร์ข่นต่างๆ
ใช หนวด เครา
ขนรักแร
ขนรัก้แร้ขนที่อื่นขนหน้าแข้ง
หมออ้อย
เหมาะใช่ข้างล่างเป็นป่าแอมะซอนเป็นป่าอะไรใดๆก็ตามอันนี้เป็นการถางป่าที่ไม่ผิดกฎหมายก็
ถ้าถางป่าผิดกฎหมายติดต่อทางบริเวณจังหวัด ทางการนำคลินิกก็เลยเชิญมาว่าให้ทางเราได้ไปดูปรากฏว่าเฮ้ยทางพี่ฟ้าเองเนี่ยก็จะมีความจำเป็นต้องใช้หนวดอยู่บ้างแล้วก็บอกเอ้ยงั้นก็เป็นทีมของเราก็คือน้องเอฟของเราพี่ก็เลยไปด้วยไปที่การทำคลินิกนะคะวันนั้นไปที่สาขาเซ็นทรัลพระราม
อ่า
9ใช่ไหมแล้วก็ไปกับเอฟแล้วก็น้องเอฟก็เป็นคนแบบทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเขาไม่
อ่าฮะ
อ่า
มั่นใจเวลาบอกว่าผู้ชายลงแล้วแบบ
มันมีเสี้ยนหนามชีวิต
เสี้ยนหนามชีวิตจะได้หายไปคือมาบ่นอยู่พักนึงแล้วว่างั้นเอฟไปทำสิ่งที่เราเห็นคือเฮ้ยมันมหัศจรรย์มากเลยพงษ์
อ่า อ๋อฮะ
คือเครื่องเลเซอร์ตัวนี้มันลงแบบฟรึบฟรึบฟรึบเราก็เลยถามว่าแล้วมันพิเศษจากพวก IPL ปกติมันคือ IPL ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ IPL เคยเห็นเพื่อนซื้อมาใช้เองอะไรเงี้ย
ก็เขาบอกว่าปกติ IPL เนี่ยถ้ามันจะมีพวกปัญหาเรื่องขนคุดได้บางคนเนาะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
พอขนคุดก็ต้องไปแก้ปัญหากันทีหลังอีกแต่เครื่องตัวนี้นี่ก็เพิ่งรู้วันนี้นะคะมันมีชื่อเรียกว่า
ใช่
Long Pulse ND YAG แล้วไอ้เครื่องตัวนี้มันทำงานกับรากขนได้ดีกว่าคือมันลงไปถึงรากแล้วมันทำงานได้ประสิทธิภาพมากกว่าทางคลินิกเขาก็ลงเครื่องนะ
อ๋อ อ่าฮะ
มีขั้นตอนต่างๆเป็นไงคะเจ็บไหมคะไม่เจ็บค่ะเพราะว่ากระเทยทนความเจ็บทุกอย่างได้ไง
อ่าฮะอ่าฮะ
มีดหมอเจอมาละฉะนั้นจากเครื่องนี้ไม่เป็นไรก็จะโอเคค่ะไม่มีปัญหา สักพักหนึ่งพอเขาเร่งเลเซอร์ระดับเลเซอร์พักแล้วเราสังเกตเห็นเท้าเอฟเหมือนเล็บครุฑอะ สังเกตที่ปลายเท้านะคะตอนนี้
จริง
เท้าเป็นอย่างนี้แล้ววะ
ไม่ ตื่นเต้นหรือเปล่าไม่เจ็บ
บอกเฮ้ยเอฟโอเคป่ะเอฟบอกเอฟโอเคโอเคพี่ฟ้าน้ำตาไหลอ่ะ มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเอฟบอกแต่ว่าเราเข้าใจอยู่แล้วว่าเลเซอร์กำจัดขนเนี่ยมันมีความเจ็บอยู่แล้วแหละแต่อย่างน้อยถ้าเจ็บแล้วก็ต้องได้ผลถูกไหมอ่ะถามเอฟเลยเป็นไงเครื่อง
อ่า ใช่
Long Pulse Nd:YAG
ดีแล้วเขาทำละเอียดมาก
คือฝีมือด้วย
ฝีมือดีละเอียดแ
รู้สึกเลยว่าเขาดูแลดีใช่ไหม
ล้วหลังจากทำเสร็จก็คือรู้สึกว่าหน้าเนียนขึ้นเออ
อืม อื
ซึ่งเดี๋ยวจะไปทำอีกนะ
ม
เดี๋ยวจะไปทำอีกค่ะ
ถูกไหม
อ่าใช่
เดี๋ยวตอนท้ายรายการเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับชาวช่องรายการช่างเชื่อมด้วยนะคะ
แน่พิเศษมาก
พิเศษมากตอนนี้คน skip ไปท้ายรายการแล้วนะ เพื่อกลับไปดูว่าจะได้อะไรฟรีนี้ไอเดียก็คือพี่รู้สึกว่าปกติเนี่ยพี่ฟามาพูดช่างเชื่อมก็เล่าคนเดียวแล้วก็จะมีทีมหน้าม้ามาช่วยกันอวยใช่ป่ะปรากฏว่าเฮ้ยเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงเนาะพี่ฟาก็ไม่ใช่คนที่โหรู้ไปหมดรู้ทุกอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่า
<laughs> อ่าฮะ
พี่โชคดีที่มีเพื่อนพี่น้องเนี่ยเขารู้แต่ละสายไม่เหมือนกันเก่งๆหมดพี่ก็เลยอ่ะงั้นก็ชวนกันมาช่วยกันเชื่อมฉะนั้นก็เลยชวนพี่พงษ์มาช่วยกันเชื่อมในวันนี้นะคะช่างเชื่อมของเราก็จะเปิดกันที่1คำก่อนวันนี้กังนัมคลินิกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อืม เขาเน้นเรื่องขนเพราะฉะนั้นเราก็จะขึ้นที่เรื่องขนก่อนซึ่งคำว่าขนปกติภาษาอังกฤษเราพูดรวมๆเราใช้คำว่า
Hair
hair เนอะไม่
ภาษาไทยเราแยกใช่ไหม
ใช่
อันนี้ผม
ผม
ที่อื่นคือขน
ขนใช่
ภาษาอังกฤษทั้งหมดนั่นแหะคือ
เรียกรวมๆถ้าขึ้นเป็นเส้นอย่างนี้เรียก hair
Hair
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าเขาเนี่ยก็ไม่มีคำที่ใช้เรียกแยกขนแต่ละส่วนเขาก็มีเหมือนกันอย่างเช่นขึ้นตรงนี้
ตรงนี้ mustache
mustache อันนี้ก็คือหนวดใช่ไหมภาษาไทยหรือถ้าเกิดขึ้นตรงนี้อย่างนี้
mustache beard
beard ก็คือเครา
เครา
แล้วก็นอกจากนั้นจริงๆเขาก็ยังมีคำแบบเฉพาะลงไปอีกอ่ะเช่นถ้าสมมุติเป็นเครา เขาเรียกเคราจิ๋มไหมขึ้นตรงนี้นิดเดียว <laughs> เขาเรียกอะไรนะ
ตรงไหนกันแน่นะ
ตรง
มันเรียกอะไรอ่ะตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ภาษาอังกฤษเรียกไอ้ภาษาไทยเรียกอะไรที่มันขึ้นตรงนี้นิดนึงเนี้ยแต่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า soul patch อ๋อหรือว่าถ้าขึ้นเป็นตรงนี้เป็นคิดถึงแบบว่า คนจีนโบราณแล้วต้องแบบรูดเคราตรงนี้เฉพาะแค่ตรงคางเนี่ยลงมาก็คือ
Goatee
goatee ก็คือเหมือนเคราแพ
goatee เหมือน goat ก็คือแพะ
้ ใช่ แพ้ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือขึ้นตรงนี้แค่ตรงนี้
ภาษาไทยเรียกจอน
เรียกจอนใช่
ภาษาอังกฤษไม่เรียกจอนนะ
ภาษาอังกฤษไม่ไม่คือเราไม่สามารถไปบอกว่า oh my Johns อันนั้นจะแบบโอ้เราคบผู้ชายจอนมากกว่าหนึ่งคนแล้ว Johns no อันนี้เรียกว่า
มีหลายคน
sideburns sideburns
ซ้ายที่บอกว่าข้างอ่ะใช่ไหมคะ
side ที่แปลว่าแต่ sideburn เนี่ยไม่ได้มาจาก side ที่แปลว่าข้างนะ
เอาเหรอ
มาจากชื่อนายพลคนหนึ่งสมัยสงครามกลางเมืองอเมริกา
อ๋อฮะ
เขาชื่อแอมโบรสนามสกุลเบิร์นไซด์แล้วเขาใช่นี่คือเรื่องจริงแล้วเขาก็คือไว้จอนอย่างเงี้ยคือปกติคนแต่ก่อนก็จะไว้หนวดเต็มๆใช่ไหมไม่แต่คือเขาโกนแล้วก็เนี่ยไว้เป็นจอนแบบนี้
เป็นลักษณะเฉพาะเลย
ใช่จนคนก็คือแบบพอพูดถึง นายพลคนนี้ก็จะแบบนี่ไงที่เขามีจอนอย่างเงี้ยก็เลยเอาชื่อนามสกุลเขาอะมาใช้เรียกแต่ว่าสลับแทนที่จะเป็น Burnside ก็กลายเป็น Sideburn
นี่คือที่มาของคำว่าจอห์นในภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่ Sideburn
มาจากนายพลเบิร์นไซด์แล้วเขาไม่ได้เรียกว่า sideburn อ๋อนะคะมีอีกอันหนึ่งมันจะมีคำว่า
ใช่ Sideburn น่าจอน
five o'clock shadow
อ่าใช่ ในสมัยปัจจุบันเนี่ยเป็นศัพท์ในวงการ drag queens หรือคนแต่งหญิงทั้งหลาย ก็คือว่ามันจะขึ้นเคราเขียวๆ ตรงนี้นึกออกมาบางคนแบบว่าแต่งหน้าเต็มมากเลย โกนหนวดตอนเช้า ปรากฏว่าพอตกเย็นเริ่มเขียวแล้วปุดๆๆเขาเรียก
เออ
five o'clock shadow
ก็คือเป็น shadow ที่เกิดขึ้นตอน5 โมงเย็นเพราะเธอโกน่ตั้งแต่เช้าไงนึกออกปะน่ารัก่นะชอบคำนี้มาก five o'clock shadow มันจะเริ่มเขียวๆ
ใช ใช ใช่ เห็นภาพ โอ้ปุดๆออกมา พูดถึงคำว่า beard มีแสลงที่น่าสนใจอันหนึ่ง
เออ
ก็คือว่าปกติเนี่ยเราพูดถึงหนวดเราก็คิดถึงความเป็นผู้ชายใช่ไหมผู้ชายบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ชอบผู้หญิง
อืม
เขาชอบผู้ชาย แต่เขาต้องการดูแมนอ่ะต้องการให้คนทั่วไปเข้าใจว่าโอ้ยเนี่ยเขามีความเป็นแมนเขาคบผู้หญิงเขาก็อาจจะคบผู้หญิงบังหน้า
อ๋อฮะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนเป็นเคราให้เขาอะนึกออกไหมเป็น
อ๋อ
อ๋อ
คือ เป็นสิ่งที่แสดงว่าฉันเป็นผู้ชายแบบตามขนบอะไรเงี้ย
ฉะนั้นผู้หญิงคนนั้นก็จะถูกเรียกว่า
beard
อ๋อ
เอ็นดูอ่ะ
อ๋อ
ก็คือผู้หญิงที่ผู้ชายคบไว้เพื่อบังหน้าเพื่อปิด่ซ่อนเรื่องการเป็นชอบชายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ใช่
ผู้หญิงคนนั้นจะถูกเรียกว่า
beard
beard
ก็เนี่ยแหละความหนวดเครามันก็จะเกี่ยวข้องกับความเป็นชายใช่ไหมแล้วก็จริงๆหนวดเคราเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรคือคนเนี่ยไว้กันตั้งแต่ไหนแต่ไร
อ่า คือพอพูดถึงเรื่องคำว่าหนวดเคราปุ๊บอะเราจะคิดถึงอะไรที่มันแบบโลกโบราณอะ
ใช่ถ้าเห็นแบบภาพอะไรนะนักปรัชญาเออ
นักปรัชญา โซเครติสเพลโตอริสโตเติลอะไรเงี้ยจะมาด้วยเคราเต็มไปหมด
ใช่ แล้วไม่ใช่เครานิดหน่อยแบบปกปิดแค่ตรงนี้นะเคราแบบเป็นเรื่องเป็นราวยาวเลยอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเราย้อนกลับไปถึงสมัยกรีกโบราณนิดนึง
มาแล้วนะคะ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวกรีกโบราณเนี่ยเขาก็นิยมไว้เครานะถึงวัยที่ไม่ได้เรียกว่าเป็นเด็กแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะไว้เครากันคือเขาไม่ได้โกนเกลี้ยงเกลาไม่มีไปกังนัมคลินิก
เออ
<laughs> เพื่อไปโกนอะไรเงี้ยไม่มีเขาก็จะไว้ถ้าเกิดคนที่ไม่ไว้เคราอ่ะคนที่โกนให้เกลี้ยงอย่างเงี้ยเขาจะมองว่าเป็น effeminate หรือมีลักษณะเป็นผู้หญิงใช่ก็คือเหมือนแบบไม่ยอมโตสักทีมีความแบบยังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์อะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยถ้าเราไปดูตามพวกรูปปั้นอะไรเนี่ยจริงๆจะมีเทพองค์หนึ่งที่ไม่มีหนวดเคราเลย
เป็นผู้หญิง ขอเดาอย่างซูสอย่างเงี้ย firm เลยใช่ไหมคะ
firm
โพไซดอนก็จะ firm firm
ใช่
เฮดีสนี่จะแบบเป็นบางทีก็ว่าเป็นแบบเป็นเปลวเพลิงเป็นไฟอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมต้องมีเครา
ต้องมีต้องมี
อพอลโล
อพอลโลถูกต้องอพอลโลเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนของวัยหนุ่ม
อื
วัยเยาว์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
รูปปั้นของอพอลโลเนี่ยจะไม่มีหนวดเครา
อื
กับอีกองค์หนึ่งคือไดโอไนซัสก็ไม่ค่อยมีมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีเป็นสององค์นั้น
ไดโอนิซัสก็คือเทพองุ่นเทพไวน์นะฮะ
ใช่ เมไรเมาถ้าเราดูในภาพโบราณ
เมรัย
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่มีคนไว้เคราแล้วหลังจากนั้นมันเริ่มไม่ไว้แล้ว
มันจะมาแบบถัดจากกรีกก็จะเป็นโรมัน
ใช่ มันมีช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยคือช่วงอเล็กซานเดอร์
มาซิโดเนีย
ใช่อเล็กซานเดอร์เนี่ยเป็นเจ้าเมืองของแมซิโดเนีย ซึ่งจริงๆ สมัยนั้นก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกรีซนะอเล็กซานเดอร์เนี่ยตีไล่ไปทุกที่เรารู้ว่าแบบมาจนถึงแบบอัฟกานิสถานมาจนถึงอินเดียอะไรเงี้ยก็คือแผ่อิทธิพลไปไกลมาก
ถึงอินเดียอะไรเงี้ย
ที่สำคัญคืออเล็กซานเดอร์เนี่ยเทียบตัวเองหรือเชื่อมโยงตัวเองกับเทพอพอลโลอเล็กซานเดอร์เนี่ย ไม่ไว้หนวดเครา
อืม
โกนเกลี้ยงเกลาเลย ซึ่งจริงๆในสมัยนั้นเนี่ย มันก็ไม่ใช่ธรรมเนียมปฏิบัติอ่ะ
มันเป็นเรื่องแปลกแล้วตัวเองเป็นแบบผู้นำทัพที่ยิ่งใหญ่อะเนาะ
ใช่
ทำไมถึงเคราหนวดเกลี้ยงขนาดนั้น
ใช่ไม่ไว้โกนเกลี้ยงเลย เราท่านนั้นไม่พอตอนที่จะไปตีเปอร์เซีย อันนี้พลูทาร์กเล่าไว้พลูทาร์กนี่เป็นนักปรัชญาเป็นนักเขาเขียนประวัติชีวิตคนอะไรเงี้ยเขาก็เล่าไว้บอกว่าตอนที่จะไปตีเปอร์เซียเนี่ยอเล็กซานเดอร์สั่งทหารทุกคนบอกว่าให้โกนหนวด
เฮ้ย
เออสั่งทหารทุกคนโกนหนวดให้หมด โกนทำไมเพราะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดตอนไปรบเนี่ยมีเคราใช่ไหมอาจเพลี่ยงพล้ำได้คือโดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยดึงเครา
อืม
โอ้ บอกว่ามันจะทำให้เพลี่ยงพล้ำเพราะฉะนั้นโกนให้เกลี้ยง
เป็นปัญหาระดับกองทัพ
แล้วก็หลังจากกรีซโกน โรมก็ชอบก๊อปงานอยู่แล้ว โรมเห็นก็มีเริ่มมีชาวโรมที่ไม่โกนหนวด แล้วก็เอาธรรมเนียมเนี้ยกลับไปที่โรม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยโกนหนวดเกลี้ยงเกลากันหมดเลยจูเลียสซีซ่าก็ไม่มีหนวดใช่ไหมพอขึ้นสมัยอิมพีเรียลพอเป็นออกัสตัสก็เนี่ยโกนจนเกลี้ยงเกลาหมด
อืม ทั้งเซตเนี้ยเป็นลูกค้าชั้นดีของกังนัมคลินิกได้เลยอืม
ใช่ก็คือไปถึงปุ๊บพยาบาลยิงได้เลย
<laughs> ปืนนะคะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นสมัยโรมันปุ๊บเราจะเห็นว่าพวกแบบรูปปั้นหรือภาพจักรพรรดิอะไรทั้งหลายเนี่ย
จะเกลี้ยงเกลี้ยง
เกลี้ยง พูดถึงสมัยโรมันนิดหนึ่งโรมันเนี่ยใช้ภาษาละตินถูกไหมคำที่แปลว่าหนวดเคราที่มาจากภาษาละตินเนี่ยทุกวันนี้ยังเป็นคำที่ใช้เรียกเคราในภาษาสเปนอยู่เลย ซึ่งก็คือคำว่า
บาร์บา
barba ใช่สเปน
ขนลุกนะเวลาโยนคำถามมาแล้วรู้สึกว่าจะต้องตอบให้ได้นะ
<laughs> ไม่ก็เรียนสเปนมา อาจารย์ที่นั่งดูนี่คือแบบมือจิกเก้าอี้แล้วแบบว่า
แม้ว่าในความจริงจะตัดต่อได้ก็ตามแต่หน้างานก็จะเขินประมาณหนึ่งถ้าตอบไม่ได้
เออ บา
บาร์บาบาร์บา
barba ใช่ ซึ่ง barba เนี่ยก็กลายมาเป็นที่มาของคำว่า barber ที่แปลว่าช่างตัดผมนั่นเองโอ้
อื ม
ช่างตัดผมเนี่ยแหละ
เพราะว่าช่างผมเขาก็ไม่ตัดแค่ผมเนาะแต่หมายถึงว่าไอ้พวก
ใช่
facial hair ทั้งหมดก็ต้องดูแลด้วยอย่างนี้ป่ะ
ใช่ ถูกต้องเนี่ยแหละมาจาก
มาจากคำว่า barba นี่แหละเป็น
ที่แปลว่าเครา
barber เชื่อมต่อได้อีก
เชื่อมต่อได้อีก
อืม
จริง ๆ ถ้าไปถึงยุคกลางเนี่ยหน้าที่เขาเกินกว่านั้นอีกนะ
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันมีความเชื่อเรื่องทฤษฎีของเหลวในร่างกาย มีของเหลวในร่างกาย 4 อย่าง แล้วถ้าเกิดมันเสียสมดุลไปก็จะเป็นโรคซึ่งเกี่ยวอะไรกับช่างตัดผม ช่างตัดผมแต่ก่อนเนี่ยมีหน้าที่แทบจะเป็นศัลยแพทย์ ภาษาอังกฤษเรียก bloodletting
กรีดเลือดเหรอ
กรีดเลือดเอาเลือดออก คือบางทีอะเชื่อว่าโรคบางโรคเกิดมาจากมีเลือดเยอะเกินไปในร่างกายต้องเอาเลือดออกบ้าง หน้าที่ของช่างตัดผมเนี่ยไม่ใช่แค่ตัดผมตัดเคราแต่ต้องเอาเลือดออกให้ด้วย
เออเราจะเห็นตามพวกหนังแบบพีเรียดของฝรั่งอะเนาะช่วงยุคกลางอะค่ะที่แบบว่าพ่
ใช
อกษัตริย์ไม่สบายเป็นอะไรทุกอย่างคิดไม่ออกปุ๊บกรีดเลือดก่อนเลยคือเจาะเขาเชื่อว่ามันอาจจะมีความไม่สมดุลในของเหลวในร่างกาย4อย่างนั้นก็เลยอะถ้าเอาเลือดออกปุ๊บเดี๋ยวคงจะกลับมาปกติมั้งใช่ไหมเอ่อ
ใช ใช่หน้าร้านตัดผมเนี่ยเขาจะมี barbershop pole ถูกไหมที่เป็นเสากลมๆแล้วหมุนๆเนี่ยแล้วปกติจะเป็นสีขาวแล้วมีแถบสีแดงไอ้แถบสีแดงเนี่ยเป็นตัวแทนของเลือด
อ่า อื
อ๋อเพราะแต่ก่อนก็คือทำหน้าที่เอาเลือดออก
ม นี่คือที่มาของสัญลักษณ์หรอ่
ใช ที่เราเห็นเป็นเสาขาวๆมีแถบแดงแล้วหมุนติ้วๆเนี่ยสีแดงมาจากเลือด
ตอนไหนเข้าใจอะไรมาเข้าใจว่าเป็นแบบขายลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้เราพูดถึงธรรมเนียมการไว้หนวดไว้เครานิ้วต่างๆคำศัพท์เล็กน้อยสำนวนต่างๆจะไม่มีปกรณัมเลยก็ไม่ได้
อ่า ผิดธีมช่างเชื่อม
เออใช่ไหมอ่ะเราหากินกับเรื่องของสงครามกรุงทรอยเยอะมากเพราะมันเป็นเรื่องธีมใหญ่เนาะแล้วเราก็ดึงมาทีละส่วนทีละส่วนเล็กๆน้อยๆจะมีตัวละครหนึ่งที่พี่ฟ้าเคยพูดถึงในช่างเชื่อมหลายตอนเขาจะเดินทางอยู่นานมากในการเดินทางของคนคนนี้ก็จะมีไปแวะนั่นแวะนี่ผจญภัยต่างๆตัวละครนั้นก็คือ
ใช่ โอดิเซียส
โอดิเซียสนะคะ
ก็โอดิเซียสเป็น เจ้าเมืองอิตากาอิตากาเป็นเกาะแห่งหนึ่ง ตอนที่ทัพกรีกเนี่ยรวบรวมไพร่พลจะไปตีทรอยจะไปเขาเรียกอะไรนะชิงนางคืนเนี่ย
ทรอย brief เลยนะก็คือว่ามีกรีกกับทรอยคนละฝั่งกันทรอยเนี่ยไปเอาผู้หญิงของเขามา
เออ ใช่
ก็คือนางเฮเลนใช่ไหมกรีก
ไม่ใช่นางสีดาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะนางเฮเลน
อันนั้นที่กรุงลงกาค่ะทีนี้ฝั่งกรีกก็ต้องมาทวงมาชิงนางคืนนี่คือคอนเซ็ปต์ไปแค่นี้แต่ว่าการจะไปชิงนางคืนเนี่ยมันต้องมีการรวบรวมไพร่พลจากทั่วแคว้นแดนกรีกซึ่งกรีกก็จะมีเป็นเมืองเล็กเมืองน้อยเต็มไปหมดใช่ไหมฮะเจ้าเมืองเจ้าแคว้นก็จะถูกเกณฑ์มาเพื่อจะไป
ใช่ ใช่ ใช่
ชิงตัวนางกลับมามันมีรายละเอียด
ใช่
แต่เราเล่าไว้หมดแล้ว People you may know
ใช่ขายของนิดนึงเออตอนโฮเมอร์ใช่ไหม
เออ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  น่าจะ EP 7
ใช
เราขอ brief แค่นี้ก่อนอันนี้คือธีมเรื่องเผื่อใครที่ยังไม่เคยฟังแล้วจะงง
่ ใช่ ใช่
ทีนี้เข้ามาสู่โอดิเซียส
โอดิซิสเนี่ยเป็นพ่อลูกอ่อนภรรยาชื่อเพเนโลปีเพิ่งคลอดลูกลูกก็ยังเล็กยังเป็นทารกอยู่เลยอ่ะ ก็ไม่อยากไปรบใครจะอยากไปถูกไหมแต่ทีนี้พอไม่อยากไปรบเนี่ยไม่ใช่แบบอยู่ๆบอกว่าฉันไม่ไป
อืม เออ
I'm not going เป็น
ไม่ได
Effie White
้ <laughs>
แล้วก็สมัยนั้นก็ไม่มีแบบเรียนรอดอ3
เออ
ปีฉันไม่ไปออกรบได้อะไรเงี้ยไม่มี โอ้ทีนี้ทำไง ก็เลยแกล้งบ้า
เออ
โอ้ก็แกล้งบ้าซะเลย วิธีการแกล้งบ้ากลัวคนไม่รู้ก็ต้องแสดงให้มันยิ่งใหญ่ ก็โอเคออกไปไถนา ปกติไถนาเนี่ยเราจะต้องเอาวัวใช่ไหมแล้วก็เทียมคันไถแล้วก็ให้ลากไป นี่ไม่เทียมวัวอย่างเดียว
อืม
วัวฝั่งหนึ่งลาฝั่งหนึ่งก็กระโดกกระเดกกระโดกกระเดกแล้วก็แทนที่จะโปรยเมล็ดข้าวกลัวไม่รู้ว่าคน
อืม เสียสติ
เสียสติโปรยเกลือแทน
เออ
เมียจะทำไข่เค็มนี่ไม่มีเกลือแล้วนะ
เออ
<laughs> โปรยเกลือวัน
ทำทุกอย่างที่คนทั่วไปเขาไม่ทำเพื่อจะ
ใช่
ทำให้ทุกคนเห็นว่าฉันบ้าเสียสติไปแล้วอืม
ใช่แต่ปรากฏว่าคนที่มาเกณฑ์เนี่ยก็รู้ว่า อีนี้เจ้าเล่ห์
เออ
ไม่เชื่อ
ชื่อเสียงดังมากเรื่องของความแบบเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายอืม
ใช่ นี่เป็นอุบายแน่นอน
อืม
ก็เลยระหว่างที่โอดิเซียสกำลังไถนาอยู่นั่นแหละก็ไปเอาลูกของโอดิเซียสมา
ที่เพิ่งเกิดอ่ะ
ที่เพิ่งเกิดชื่อ
อืมเทเลมาคัส
เทเลมาคัสก็ไปอุ้มมาแล้วก็วางลงไปหน้าคันไถอ่ะถ้าบ้าจริงก็ลากไปเลยสิ
แน่จริงก็ไถทับลูกตัวเองไปเลยเออ
ใช่ ปรากฏว่า โอดิเซียสก็
โอที่ก็หายบ้า
หยุดเลี้ยวเอียดเบรก180 องศาแสดงว่าไม่ได้บ้าจริงใช่ไหม
อืม นี่ต้องชมเลยนะว่าคนที่มาเกณฑ์ทหารเนี่ยก็ฉลาดนะ
ไหวพริบ
โอ้ไหวพริบก็อ่ะมันก็ต้องจะมาเกณฑ์คนฉลาดไป
ใช
ก็
่
ต้องมีไหวพริบใช่ไหมคะอืม
ก็เลยทำให้โอดิเซียสเนี่ยจำเป็นจะต้องไปออกรบ
ทางนี้ไม่อยากไป
ไม่อยากเมีย ลูกเด็กเล็กคือไม่อยากอะไม่อยากจะไป
แกล้งบ้าไม่สำเร็จนั่นเองอืม
พอต้องไปเนี่ยก็เลยมีการฝากมีการสั่งเสียไว้อย่างแรกก็คือลูกที่ยังเล็กอยู่เนี่ยมันก็ต้องมีคนที่เป็นผู้ชายเหมือนเป็น father figure ช่วยดูแลใช่ไหมก็เลยฝากเพื่อนสนิทชื่อเมนทอร์ไว้
อ่า ซึ่ง mentor คนนี้ก็คือที่มาของคำว่า
mentor
mentor หรือที่คนไทยจะรู้จักกันแบบคุ้นชินมากกว่าก็คือ
หรือที่
mentor นั่นเอง
mentor แบบ mentor พี่ลูกเกดอะไรเงี้ยก็คือมาจากตัวละครนี้แหละเป็นตัวละครที่โอดิเซียสเนี่ยฝากฝังให้ช่วยดูลูกดูบ้านให้ด้วย
เอ อ เพราะเขาเป็นชื่อ mentor แล้วเขาก็มีหน้าที่ในการ
mentor ดู
ดูแลคอยสอนด้วยนะคะ
ใช่ เป็นการให้คำแนะนำคนที่มีอายุอ่อนกว่าช่วยดูแลช่วยไกด์อะไรเงี้ย
อื
ทุกวันนี้ก็เป็นโค้ชอะ
ม เออ
เออถูกไหมบางทีเราไม่เรียก coaching เลยก็เรียก mentorship เนี่ยมันก็คืออันนี้ก็มาจากชื่อ mentor เป็นตัวละครที่โอดิเซียสเนี่ยไปฝากฝัง ให้ช่วยดูแลเทเลมาคัสแล้วก็ไม่ได้ห่วงแต่ลูกห่วงเมียด้วยเมียชื่อเพเนโลปีถูกไหม
เออ เออ เพเนโลปีครูซ
<laughs> ใช่ชื่อนี้แหละ
อืม
ก็ห่วงนางเพเนโลปีด้วยสมัยก่อนอะผู้หญิงอะมันอยู่เป็นโสดหรืออยู่ตัวคนเดียวอะไม่ได
ลำบาก้ลำบากอืม
ลำบาก ก็ห่วงเมียด้วยก็เลยบอกว่าฉันอนุญาตให้เธอแต่งงานใหม่ได้นะ
คือสมมุติว่าถ้าไปรบนานไม่ได้กลับมาหรือกลับมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่าก็
เออ ใช่ สีมองเทงหรืออะไรก็ตาม
เออ
อนุญาตให้แต่งงานใหม่ แต่จะแต่งงานใหม่ได้ก็ต่อเมื่อลูกโตแล้ว
คือขอให้เลี้ยงเทเลมาคัสก่อน
โอ้
ให้โตก่อน
ใช่ แต่ทีนี้เนี่ยวิธีการบอกว่าลูกโตแล้วคืออะไร มันไม่มีอะไรวัดเลยเนอะว่านี่คือลูกโตแล้วยัง บางทีเราแบบอายุ 30 พ่อแม่ยังมองเราว่าเด็กอย่างนี้ก็เป็นไปได้ถูกไหมวิธีการที่โอดิเซียสบอกไว้ว่า อันนี้คือลูกโตแล้ว ก็คือบอกว่าลูกมีหนวดเคราขึ้นแล้ว
ก็คือ ลูกมีหนวดเมื่อไหร่แปลว่าลูกโตแล้ว
ใช่
และนี่ก็เป็นการเชื่อมเรื่องของ Long Pulse ND YAG จากกังนัมคลินิก
เชื่อมกันอย่างนี้เลย
เราหา landing นานมากว่าเฮ้ยแล้วเรื่องโอดิเซียสจะไปรบนี่มันเกี่ยวอะไรกับหนวดวะอ๋อเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าลูกอ่ะมีหนวดขึ้นแปลว่าลูกโตแล้วนั่นแปลว่าเป็นจุดที่เธอที่เป็นเมียฉันเนี่ยไปแต่งงานใหม่ได้แล้วนะถ้าฉันไม่กลับมาจากรบ่น่ะ
อ๋อ ใช่ ใช ถูกต้อง
มันก็มีเส้นบางคั่นอยู่ระหว่างคำว่าเชื่อมกับคำว่าแถ <laughs> อันนี้ก็เชื่อมนะ
อันนี้ เราขายของให้ลูกค้าเราเชื่อมอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนี่ก็เป็นเรื่องใน mythology เรื่องในเทพปกรณัมที่เกี่ยวข้องกับหนวดเครา
นะคะ ซึ่งโอดิเซียสเนี่ยเคยมาในช่างเชื่อมหลายทีแล้วตั้งแต่ตอนไซเรนเนาะตอนที่เดินทางกลับมาจากรบก็ไปเจอนางนั้นนางนี้เต็มหมดเลยนี่ภาคก่อนที่จะไปรบก็ยังมีเรื่องราวฉะนั้นเรามั่นใจว่าในตอนต่อๆไปโอดิเซียสก็น่าจะกลับมาอีกนะครับเพราะมีเรื่องอีกเยอะมาก
อืม เออ มี ใช่ นิราศนาง
เป็นนิราศเป็นนิราศ
<laughs> เพราะนางเดินทางอยู่20 ปีเป็นนิราศเออ
คือไปรบที่ทรอยเนี่ย10 ปีแต่ขากลับเดินทางกลับเนื่องจากว่าไปตีกับเทพ
ใช่ อืม
ทำเทพไม่พอใจเทพก็เลยแบบกวนสมุทรแบบว่าอ่ะมันก็
<laughs>
พัดสุรเรือก็ไปขึ้นเกาะนั้นเกาะนี้ ก็กลายเป็นว่าแทนที่จะกลับบ้านได้เร็วหน่อยใช้เวลากลับบ้านเนี่ย10 ปีมันก็เลยเกิดเป็นงานเขียนชุดใหญ่เลยชื่อว่า
10 ปี The Odyssey
The Odyssey นะคะฉะนั้นโอดิเซียสก็จะเป็นตัวละครที่จะแวะเวียนกลับมาหาช่างเชื่อมของเราบ่อยๆ เพราะว่าเขามีวีรกรรมเยอะมาก
บ่อย
หลังจากที่แบบว่าพูดอยู่คนเดียวเหงามาเป็นเวลา 10 ตอนนะมีหน้าม้ามานั่งโหหิวอยู่ด้วย ในที่สุดนะคะก็ขอบคุณพี่พงศ์สำหรับการมาเป็นช่วยจัดรายการช่างเชื่อม จริงๆแล้วจะบอกว่าพี่พงศ์นี่แหละคือคนที่อยู่เบื้องหลังรายการช่างเชื่อมมาตลอด เพราะว่าเวลาพี่ฟานนึกอะไรไม่ออกก็แบบฮัลโหลแกอันนี้มันเกี่ยวกับอันนี้ปะวะ
ๆเออ
<laughs> ก็จะเป็นสายตรงแล้วคิดว่าทำไมไม่พานางมานั่งเลยก็จะได้จบๆไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Assistant Sales Manager อ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ รู้สึกว่าวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไป ก็หวังว่าจะชอบในแบบที่เรานั่งคุยกันอย่างนี้ และแน่นอนสำหรับในวันนี้เราไปกันมาทั่วเลยเกี่ยวกับเรื่องของหนวดเคราต่างๆนะคะเพื่อจะเชื่อมให้กับสปอนเซอร์ใจดีของเราก็คือทางกังนัมคลินิกพร้อมกับเครื่อง Long Pulse ND YAG ตรงนี้พูดชื่อนี้จนแบบ <laughs> จำได้แล้วตอนนี้มันคืออะไร เป็นเครื่องนำเข้าจากอิตาลีนะคะและพิเศษสำหรับชาวช่องรายการช่างเชื่อมของเรานี่นะคะ เพียงแค่ add ไลน์ไปที่ @กังนัมคลินิกนะคะก็จะได้รับ เลเซอร์รักแร้ ฟรีมูลค่า 699 บาท
อ๋อ
1 ครั้ง add ไลน์ไปใช่ไหมก็แสดงว่าของก็ต้องดีจริงเนาะไม่งั้นเขาจะไม่ให้ไปเข้าไปรักษาฟรีได้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ คือจะให้ทดลองฟรีนี่ต้องมั่นใจคุณภาพจริงๆนะ
นะฮะก็ลอง add ไลน์เข้าไปแล้วก็ไปคุยกับทางทีมงานของกังนัมคลินิกดูนะคะกังนัมคลินิกมีหลายสาขานะคะสยามสแควร์วันซีคอนศรีนครินทร์เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเมเจอร์ปิ่นเกล้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเซ็นทรัลลาดพร้าวเดอะพรอมนาดสาขาเซ็นทรัลพระราม 2 ก็มีและสีลมคอมเพล็กซ์ชั้น 5 โอ้โห มีเยอะมากนะคะสำหรับใครที่ติดตามพี่พงษ์มาตลอดจากตัวคอลัมน์ใช่ไหม
คอลัมน์ Word Odyssey
Word Odyssey ดูชื่อคอลัมน์ดิ <laughs> Word Odyssey ทางโมเมนตัมนะคะก็ติดตามกันได้เป็นการแบบว่าเขียนเรื่องเกี่ยวกับความรู้ต่างๆนะคะที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้
ใช่ ใช่ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ คล้ายๆรายการนี้เหมือนกันนะ
ช่างเชื่อมจะกลับมานะคะเหมือนเดิมเมื่อมีโอกาสและมีอารมณ์และมีสปอนเซอร์ค่ะสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สปอนเซอร์ สวัสดีค่ะ จริงๆ น่าสนใจมากว่าเดินทาง 20 ปีเนี่ย เทเลมาคัสหนวดเพิ่งขึ้นเหรอ
3.4 กระเทยราชบุรีน่ายังไม่ขึ้นเพราะว่ากินแอนดูครัว
เอ็นดูครัว
<laughs> อ๋อ เทเลมาคัสกินแอนโดคัว
แอนดูครัว กินแอนดูครัว
เออ
กินไดแอนอย่างเงี้ย